สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพฤษภประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะ ตัวตน Energy ของชาวพฤษภในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะ Nine of Wands Two of Pentacles Judgment Seven of Swords และ Two of Swords สำหรับชาวพฤษภนะคะ เอาล่ะ ในช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงของ การที่คุณอยากจะตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในลักษณะที่ว่าโอเค เป็นไงเป็นกันอะไรแบบนั้นนะ คุณอาจจะ มีความรู้สึกว่าคุณ ได้ ทำสิ่งต่างๆนะคะ ในเรื่องของความรักมามากพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์อะมันอาจจะไม่ค่อยเป็นอย่างที่คุณต้องการเนาะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างตามที่ใจเราปรารถนาก็แล้วกัน นะคะ แล้วก็ <coughs> คุณอาจจะปล่อยให้เรื่องราวนะคะ อะไรบางอย่างที่มัน คือเหมือนใครทำอะไรก็ให้ได้รับผลตรงนั้นไปก็แล้วกัน เพราะคุณมีเคยมีความรู้สึกว่า Seven of Swords นะคะ คุณเคยถูกใครทำอะไรลับหลังนั่นเองนะคะ หรือว่ามีการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือว่าพูดไม่จริงหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็อาจจะทำให้คุณเสียใจเนาะ คุณก็เลยแบบเออกำลังจะตัดสินใจอยู่ว่า จะ ปล่อยเอ่อความสัมพันธ์นี้ไปไหมนะคะ หรือว่าคุณ อยากที่จะอยู่ต่อไปนะคะ แต่คุณคิดว่าคุณคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าเออเสี่ยงทำอะไรบางอย่างในลักษณะที่ เป็นการเลือกตัวเองนะคะ รักในตัวเองมากขึ้นอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะ นี่ก็คือชาวพฤษภ ต่อไปนะคะ เราลองไปเช็ค energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ energy ของเขา เป็นอย่างไรนะคะ The World คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติหรือว่าคนที่อยู่ไกลจากตัวคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคุณมีการสื่อสารในลักษณะที่ใช้โซเชียลมีเดีย เป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ The Sun สามดาบ Judgment และ Death นะคะ เอาล่ะ ในเรื่องของคนคนนั้นคุณอาจจะเกี่ยวกับชาวพิจิกด้วยนะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะจำเป็นต้องจบลงไปนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอะก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าอยากจะมีการเริ่มต้นใหม่ นะคะ เพราะว่าในการจบลงไปครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเสียใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็น คือมันอาจจะมีเรื่องของบุคคลอื่น ปัจจัยอื่นอะไรอะที่เข้ามามีอิทธิพลได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันก็เกิดทำให้มีความเสียใจเกิดขึ้นอะไรแบบนั้นนะคะ เขามีความรู้สึกว่าอยากที่จะมีการ ถ้ามีการรื้อฟื้นขอโอกาสให้ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งมันก็ดีนะคะ แต่ถ้ามันมันหมดสิทธิ์แล้วมันจบลงไปแล้วจริงๆเขาอาจจะต้องปล่อย นะคะปล่อย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปก็ได้นะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เอ่ออยู่ในช่วงที่เขา รู้แน่แหละว่ามันจบลงไปเพียงแต่จะเริ่มต้นใหม่ในทิศทาง ใหม่นี้หรือเปล่านั่นเอง เอาล่ะนี่ก็คือใน energy ของเขานะคะ ทีนี้เราลองไปดู energy ตัวตนเอ่อ energy ของ สถานการณ์บ้างนะคะ สถานการณ์ Ace of Wands นะคะ มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะพยายามที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่โดดเด่นอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ที่อาจจะมี การที่จะ เริ่มต้นโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือ อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรืออะไรแบบนั้นนะคะ ในเรื่องการงานของชาวพฤษภนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอะไรต่างๆที่มันเคย น่าเบื่อนะคะ คุณอาจจะแบบทุ่มเทกับงานมากแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ มีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแปลกใหม่ในชีวิตนะคะ ทุกอย่างมันดูซ้ำซากจำเจ แล้วมันก็ทำให้ความรักมีปัญหาด้วย มันก็เลยทำให้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในวิถีทางใหม่ๆ เพิ่ม passion อะไรให้กับตัวเองเหมือนกัน นะคะเอ่ออาจจะมีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณนะคะ เป็น energy ใหม่ๆก็ได้นะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเคยเสียใจกับเรื่องราวของความรักมานะคะ สิบดาบ โอ้ในระดับสิบดาบมันก็เยอะอยู่นะ ที่ในลักษณะที่มีความรู้สึกเหมือนกับแบบ เอ่อคุณเสียใจอ่ะ คุณเสียใจแล้วคุณก็รู้สึกบาดเจ็บนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณ <coughs> มีใครทำอะไรลับหลังคุณ หรือคุณโดนแทงข้างหลังอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับ เอ่อมันมันเหมือนมีช่วงเวลาที่มันจบลงไปของความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้งที่คุณแบบว่า เคยให้ความสำคัญนะคะ กับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย เคยวางอนาคตร่วมกันนะ วางแผนร่วมกันในเรื่องของ การไป ใช้เวลาร่วมกัน ใช้ชีวิตร่วมกันอะไร หรือวางแผนในเรื่องของ อนาคตอันยาวไกลนะคะ หรือว่าเคย เอ่อ มีการคิดถึงนะคะ ในเรื่องของการมีคอมมิตเมนต์การแต่งงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างหนักแน่นมั่นคง แล้วก็คุณมีความคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยซ้ำไปอะนะคะ แต่ว่ามันก็มาเจอเหตุการณ์ที่แบบเหมือน เออ มันผิดหวังเสียใจอะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะด้วยอิทธิพลนะคะ ของคนอื่นเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีอิทธิพลของคนเก่าๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามานะคะ หรือของเพื่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าถูกลดสถานะ หรือเขามาบอกลดสถานะคุณอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แล้วมันก็มีการห่างเหินห่างไกลกันออกไป จากหกดาบ แปดถ้วยตรงนี้นะคะ คือมีคน เดินหันหลังไปนะคะ ด้วยมีความรู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกถึงความห่างไกลกันออกไป นะคะ เขาอาจจะหันหลังไปในลักษณะที่มีความรู้สึกว่า เออ เขาไป หาสิ่งอะไรที่เป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขาเราอาจจะไม่ใช่สำหรับ เอ่ออย่างที่เขาคิดอะไรแบบนั้นนะคะ แบบเหมือน อยู่กันมาตั้งนานอะไรแบบนี้แล้วก็มาพบว่าในที่สุดเนี่ยมันเคมีจืดจางลงไปนะคะ เดินออกไปหรือบางคน เก็บข้าวของออกไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ดูห่างไกลกันออกไป และแถมยังอาจจะมีเรื่องของระยะทางด้วยนะคะ ที่มันทำให้ห่างไกลออกไป สิ่งที่คุณทำได้นะคะ ชาวพฤษภก็คือเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งแม้ว่าจะความห่างไกลจะทำให้คุณมีความคิดถึงเขามากเพียงใดนะคะ แต่คุณก็ยังมีความ ไปต่อนะคะ กับเรื่องราวของชีวิตตัวเองนะคะ พยายามมีหากิจกรรมทำอะไรต่างๆมากมาย หรือแม้แต่ไปโฟกัสในเรื่องของการงานเนาะเพื่อที่จะแบบโอเค ลืมๆในเรื่องราวของความเจ็บปวดนี้ไปนั่นเองนะคะ ในขณะที่คุณก็ยังสงสัยว่าแล้วตกลงเนี่ยเขาเป็นคนที่พาในเรื่องของ อืม บุคคลที่สามเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าไอ้ ปล่อยให้ผู้อื่นนะคะปล่อยให้ผู้อื่นเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ แล้วเขาจะเลือกใครเลือกอะไรนะคะ ระหว่าง ความรักนะคะกับสิ่งอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะ ลึกๆคุณอาจจะยัง มีความคาดหวังนะคะ ในเรื่องของการที่จะกลับมาคืนดีนะคะ แต่ว่ามันแบบเหมือนค่อนข้างห่างไปแล้วนะคะ แต่คุณก็ยังเออคาดหวังแต่คุณรู้รู้ลึกๆนะคะ ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ความสัมพันธ์มันอาจจะยังดูไม่ค่อยมั่นคงเลย นะคะมันคือเหมือนคุณพยายามมากๆกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่ว่ามัน มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่มั่นคงมากขึ้น คุณก็เลยแบบเออ ก็หันกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินเนาะ แต่ว่ามันก็อดปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณก็ยังอาจจะอยากรู้เรื่องราวของเขาอยู่ หรือว่าเข้าไปสืบส่องเรื่องราวของเขานะคะ แต่ว่าตัวคุณณตอนเนี้ย ถือว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดสำหรับคนใหม่ๆนะคะ หรือว่า energy ใหม่ๆมากกว่านะคะ ในช่วงนี้นั่นเองสำหรับชาวพฤษภนะคะ เอาละทีนี้เราลองไปดู ข้อความในใจจากเขาคนนั้นบ้างนะคะว่าเขามีข้อความในใจอะไรที่ เกี่ยวกับชาวพฤษภบ้างนะคะ เขาบอกว่า don't waste your time on me เขา อยากจะบอกว่า ไม่อยากให้คุณมาเสียเวลากับเขาเนาะ มันอาจจะมีเคมีบางอย่างที่ตอนนี้มัน มันอาจจะไม่ตรงกันหรือว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ แล้ว การที่คุณมาเอ่ออยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสนะคะในการที่จะได้ ไปมีชีวิตที่ดีไปเจอคนดีๆอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ I just want to be alone right now เพราะฉะนั้นในช่วงที่เขานิ่งเงียบหายไปนะคะเขาบอกว่าเขาต้องการอยู่คนเดียวนะคะต้องการที่จะ อยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อคิดทบทวนอะไรต่างๆนั่นเองหรืออยู่คนเดียว ในความสัมพันธ์นี้นะคะ I secretly admire you แต่ในใจของเขาอะจริงๆแล้วเขาก็ยังมีความชื่นชมคุณอยู่นะคะ คุณก็ยังแบบเหมือนก็ยังอยู่ในใจเขาเขายังไม่ได้ลืมนั่นเอง I'm too weak to fight แต่เขาก็เหนื่อยเกินไปนะคะที่จะมานั่งทะเลาะกันหรือว่า คือเขายังไม่ไม่มี เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอ่อนแอเกินไปก็ได้นะคะกับความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอุปสรรคที่เขาจะต้องมานั่งต่อสู้ นะคะกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มัน รายล้อมนะคะหรือว่าหาทางแก้ไม่ได้นั่นเองต่อไปนะคะเราไปดูว่า ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจเขามีหรือเปล่านะคะความลับที่ซ่อนอยู่ในใจเขาคนนั้น I'm hide who I really am from you จริงๆแล้วเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณหรือแม้แต่ ซ่อนความเป็นตัวตนที่แท้จริงกับคุณก็ได้นะคะสิ่งที่คุณเห็น นะคะกับสิ่งที่เป็นจริงมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันนั่นเอง I don't react when people mention you นะคะ คือเหมือนอันนี้บอกถึงว่า บางครั้งเนี่ยถ้ามีคนกล่าวถึงคุณอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะทำเป็นแบบเหมือนเฉยๆนะคะไม่แสดงออกไม่หือไม่อืออะไรแบบเนี้ยหรือแสดงออกว่าแบบเขาไม่ได้สนใจคุณแล้วอะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาซ่อนไว้ก็ได้นะลึกๆเขาอาจจะแบบเออก็ยังสนใจเรื่องราวของคุณอยู่แต่สิ่งที่เขาแสดงออกก็คือไม่สนใจหรือเย็นชาไปนั่นเอง I'm not available คือเหมือนตอนนี้เขาอาจจะแบบไม่มีเวลาหรือว่า เขาอาจจะไม่ว่างนะคะสำหรับคุณนั่นเอง The timing just wasn't right for us มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมระหว่างคุณกับเขาเนาะ มันอาจจะ คนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่อะไรแบบนั้นนั่นเองสิ่งที่เขา ซ่อนไว้ในใจที่อยากจะบอก ต่อไปนะคะเราไปดูเส้นทางแห่งความรักของ ของพฤษภนะคะว่าเป็นยังไงเส้นทางนี้ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง Finding the key Meaningless life และ Mirror of me นะคะ ในเส้นทางนี้มันเหมือนแบบพยายามค้นหา ในเรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆกันแล้วนะคะอย่างสุดความสามารถเนาะแต่มันอาจจะต้องมีการต้องปล่อยกันไปห่างกันไปนะคะแต่ในการปล่อยไปห่างไปเนี่ยมันเหมือนจะมีความรู้สึกว่า เอชีวิตเราก็มันเหมือนขาดหายอะไรไปเหมือนกันนะเพราะว่าคุณกับเขาอะมันเหมือนกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนั่นเอง นะคะคุณรู้สึกอย่างไรเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นั่นเองสำหรับเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา ต่อไปนะคะไปดูลักษณะความสัมพันธ์ของพฤษภบ้างนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ต้องการมากๆก็คือ love yourself รักในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองนั่นเองนะคะ We shall meet again เอาละมีมีในเรื่องของ potential นะคะ มีศักยภาพ มีอะไรล่ะ ความเป็นไปได้นะคะ ที่คุณสองคนอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า karmic relationship นะคะ บางทีมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ตัดขาดกันโดยสิ้นเชิงนะคะ มันเหมือนเป็นลักษณะเป็นมีกรรมบางอย่างนะ คู่กรรมคือ คือไม่ใช่คู่กรรมอะแต่เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเป็น karmic toxic เป็นความสัมพันธ์เป็นพิษอะไรแบบนี้นะคะ ที่ยังมีอะไรที่ยังต้องชดใช้กันอยู่ ยังไม่จบไม่สิ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็อาจจะต้องกลับมาเจอวนเวียนกันอีกนั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูคำแนะนำที่จะให้กับพฤษภในช่วงนี้คำแนะนำนะคะ stay optimistic about your love life ดีมากนะคะ เพราะว่าคงต้องคงต้องหันกลับมามองนะคะ ในสิ่งที่เป็นบวกอะค่ะ positive thinking and faith will bring you romance นะคะไม่ว่าคุณจะอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเองหรืออะไรก็ตามนะคะ เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่ คุณจำเป็นจะต้องมีความรู้สึกที่ดีๆนะคะ คิดในเชิงที่เป็นบวกเนาะ ส่วนอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์เศร้าตรมนะคะ The time has come to create your energy คุณอาจจะต้องลบล้างพลังงาน ลบๆนั้นออกไปเนาะ รวมถึงอะไรเก่าๆ อาจจะเป็นความคิดนะคะ energy เก่าๆ หรือว่าเป็นคนก็ตามนะคะ ถ้ามันแบบมันไม่ไหว มัน toxic เกินไปคนคงต้องอาจปล่อยไปก่อนนะคะ แต่ว่าในการก่อนที่จะปล่อยไปลองดูซิว่ามีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันไหมนะคะ ลองพูดคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจเป็นครั้งอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่าปัญหามันคืออะไรสิ่งที่ต้องการคืออะไรนะคะ บางทีอาจจะหาทางออกในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ได้เช่นกันนะคะ ข้อคิดสำหรับพฤษภคืออะไรนะคะ ในช่วงนี้ is coming very soon จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ let uh, let universe surprise you นะคะ จักรวาลจะเซอร์ไพรส์คุณเองนะคะอืมมันมีแนวโน้มว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้เลยนะคะ มันจะมีในเรื่องราวของหนึ่งไม้เท้านี่แหละที่จะเข้ามานะคะ อย่างที่คุณไม่คาดคิดเนาะหนึ่งไม้เท้านี่เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นในเรื่องของ passion เป็นในเรื่องของอะไรที่แบบเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วมันก็จะเหมือนผลิดอกออกใบผลิดอกออกผลไปในสู่สิ่งที่ดีในอนาคตนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือเรื่องราวของชาวพฤษภนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองเข้ามาได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่าไว้ดูเช็คดวงตัวเอง ดูดวงให้เพื่อนๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า จะแบบดูเป็นอาชีพเลยก็แล้วแต่นั่นเองนะคะ เอาละคุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เช่นกันนะคะ ลองเข้าไปดูรายละเอียด <coughs> ในเรื่องของการ ดึงดูดความโชคดีนั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พฤษภนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ มีความสุขความสมหวังในทุกสิ่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกด้านนั่นเอง ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ